ซื้อทองยังไงให้ขายออกได้กำไร ซื้อทองยังไงให้คุ้ม ซื้อทองยังไงให้ขายออกได้กำไร เราอาจรู้อยู่แล้วว่าควรซื้อเก็บเพื่อขายออกในช่วงที่ทองขึ้น แต่เราก็มีความเสี่ยงที่เราจะขายเร็วเกินไป ทั้งที่ยังมีโอกาสที่ทองจะขึ้นอีกเยอะ และยังมีค่าใช้จ่ายแฝงในการซื้อขายทองคำอยู่อีก วันนี้นะคะ มีทริคซื้อทองให้ได้กำไร พร้อมวิธีลงทุนทองด้วยงบน้อยมาฝาก เพื่อปั้นให้เหล่าบรรดานักเก็งกำไรทองคำกันนะคะ โดยนอกจากที่เราจะซื้อทองคำเพื่อซื้อมาขายไปให้ได้กำไรแล้ว นักลงทุนมักซื้อทองคำเพื่อกระจายความเสี่ยง เพราะผลตอบแทนในทองคำมักจะไม่เคลื่อนไหวไปในทิศทางเดียวกันกับตลาดหุ้น ต่อให้ติดตัวแดงทั้งแผงแต่ทองก็ยังขึ้น ช่วยให้อุ่นใจได้อยู่ค่ะซื้อทองยังไงให้ขายออกได้กำไร การซื้อทองคำและขายทำกำไร อาจเป็นกลยุทธ์การลงทุนที่ดี แต่สิ่งที่สำคัญก็คือต้องสังเกตและเข้าใจตลาดก่อน ตัดสินใจซื้อ และนี่เป็นขั้นตอนที่ควรจำและนำไปใช้หากคิดจะลงทุนในทองคำค่ะ ทำความเข้าใจในตลาดทองคำ เรียนรู้เกี่ยวกับปัจจัยต่างๆที่ส่งผลต่อราคาทองคำ เช่น ภาวะเศรษฐกิจโลก อัตราดอกเบี้ย และอุปสงค์และอุปทาน วิเคราะห์แนวโน้มในอดีต และปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญเพื่อทำความเข้าใจตลาดได้ดียิ่งขึ้น ทองคำซื้อได้หลายรูปแบบ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะซื้อทองที่ไหนในรูปแบบใด ตัดสินใจว่าคุณต้องการลงทุนในทองคำอย่างไร มีหลายวิธีในการลงทุนในทองคำ เช่น การซื้อทองคำจริง ทองคำ กองทุนรวมทองคำ หรือหุ้นเหมืองทองคำ วิธีการลงทุนแต่ละวิธีมีข้อดีและความเสี่ยงในตัวเอง ดังนั้นคุณต้องเลือกวิธีที่เหมาะกับเป้าหมาย และการลงทุน และการยอมรับความเสี่ยงของคุณ ซื้อทองคำ เมื่อคุณตัดสินใจได้แล้วว่าต้องการลงทุนในทองคำอย่างไร คุณสามารถซื้อผ่านตัวแทนจำหน่ายหรือนายหน้าที่มีชื่อเสียง อย่าลืมเปรียบเทียบราคาจากแหล่งต่างๆ ตรวจสอบความถูกต้องของทองคำและทำความเข้าใจกับค่าธรรมเนียม ค่าแรง ค่ากำเหน็จที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรมด้วยทุกครั้งนะคะ ติดตามตลาด จับตาดูราคาทองคำและข่าวเศรษฐกิจที่เกี่ยวข้องที่อาจส่งผลกระทบต่อทอง คุณสามารถใช้แหล่งข้อมูลออนไลน์ เช่น เว็บไซต์ข่าวการเงินและแอปมือถือเพื่อติดตามแบบเรียลไทม์ส่วนตัวนะคะ เอชอบดูในเรื่องของราคาทองคำที่เป็นเว็บไซต์ทองคำหรือทองคำราคา .com หรือแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของทอง ขายทองคำ เมื่อคุณพร้อมที่จะขายทองคำ คุณสามารถขายคืนให้กับนายหน้าที่คุณซื้อมา หรือขายในตลาดเปิดก็ได้ อย่าลืมเปรียบเทียบราคาจากแหล่งต่างๆ ทำความเข้าใจค่าธรรมเนียม ค่าแรง ค่ากำเหน็จที่เกี่ยวข้องในการทำธุรกรรม และพิจารณาผลกระทบทางภาษี การขายทองคำเพื่อหากำไร ทริคการซื้อทอง ทองคำแท่งหลาย ๆ แท่งสามารถรวมกันเป็นทองก้อนใหญ่ได้ เพียงเสียค่าธรรมเนียมนิดหน่อย ซื้อทองที่มีมูลค่าสูง ยิ่งมีค่ากำเหน็จต่ำลง แต่มีข้อเสียคือแบ่งขายลำบาก หาคนซื้อต่อได้ยาก ใช้ Point ซื้อทองใน Lazada Shopee โดยเลือกร้านค้าที่เชื่อถือได้ เซียนลงทุนทองเขาใช้แต้มลด 30% ประหยัดไปหลายพันเชียวค่ะ ซื้อทองร้านไหนขายคืนร้านนั้นได้ราคาดีกว่า เพื่อไม่ให้เจอปัญหาการกดราคา สะสมทองแท่งได้กำไรดีกว่าทองรูปพรรณเพราะค่าบล็อกต่ำกว่า ทองรูปพรรณและทองที่อยู่ในรูปเครื่องประดับ เมื่อสวมใส่ก็ทำให้สึกหรอได้ทำให้ราคาขายคืนร้านทองถูกลง ซื้อทองลายยิ่งน้อยยิ่งคุ้ม เพราะทองที่ลายน้อยจะเสียค่ากำเหน็จถูกลง วิธีการลงทุนทองด้วยเงินงบน้อยหลักร้อยก็ซื้อทองได้ ทยอยสะสมทองคำด้วยเงินทุนน้อยๆ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินก้อนใหญ่มาซื้อทองอีกต่อไปค่ะ ตอนนี้นะคะมีในเรื่องของการออมทอง 1. ออมทองทยอยซื้อทองคำตามน้ำหนักทอง หรือจำนวนเงินที่ต้องการเริ่มต้น กี่บาทต้องแล้วแต่เงื่อนไขทางร้านอาจจะทีละ 10 บาท 100 บาท 1,000 บาท เมื่อสะสมครบตามเงื่อนไขเราจึงสามารถถือทองคำแท่งได้จริง โดยร้านทองที่สามารถออมทองได้มีหลายแห่ง เลือกเจ้าดังๆไปเลย เช่นฮั่วเซ่งเฮง YLG แม่ทองสุก กองทุนทองคำเริ่มตั้งแต่ 500 เท่านั้น เพราะการลงทุนกองทุนรวมทองคำคือการเอาเงินไปให้ผู้เชี่ยวชาญลงทุนให้ ในหมวดของทองคำเขาจะแนะเงินไปลงทุนกับราคาทองคำของโลก อย่างไรให้จำไว้ว่าทุกการลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ แม้ว่าการลงทุนกับทองคำจะเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยและจับต้องได้ แต่ก็ไม่มีการรับประกันผลกำไรก่อนการตัดสินใจ ลงทุนทองอย่าลืมประเมินสภาพเศรษฐกิจ ศึกษาและตรวจสอบราคาทองอยู่เสมอนะคะ การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นเราต้องศึกษาดีๆ ก่อนที่เราจะลงทุนอะไรก็ตาม ฝากไว้นะคะสำหรับข้อคิดดีๆ แง่คิดดีๆสำหรับช่องของโค้ชเอสอนการเงินจะเอามาฝากกันไม่ว่าจะเป็นบทความเรื่องของการเงิน อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน แนวคิดดีๆของคนที่ประสบความสำเร็จจะมาฝากกันในทุกๆวันค่ะ ฝากไว้นะคะสำหรับช่องของโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money